เคล็ดลับพัฒนาความคิดเชิงบวก 1. เริ่มต้นวันด้วยทัศนคติที่ดี การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยทัศนคติที่ดีเป็นการตั้งต้นที่สำคัญคล้ายกับการปรับเข็มทิศของจิตใจให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องคุณสามารถเริ่มด้วยคำพูดสร้างกำลังใจให้ตัวเองเช่น วันนี้จะเป็นวันดีสำหรับฉัน หรือฉันพร้อมจะรับมือกับทุกสิ่ง หากวันนั้นเริ่มต้นด้วยความสดชื่นโอกาสที่คุณจะเจอสิ่งดีๆ หรือแก้ไขปัญหาด้วยความคิดเชิงบวกก็จะเพิ่มขึ้น 2. ฝึกความกตัญญู gratitude ความกตัญญูเป็นเครื่องมือทรงพลังที่ช่วยให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เรามีมากกว่าสิ่งที่ขาดลองฝึกเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวันอาจเป็นเรื่องเล็กๆ เช่นอากาศเย็นสบายในตอนเช้า หรือคนที่ยิ้มให้คุณการเขียนเช่นนี้ ไม่เพียงช่วยสร้างความสุขในใจ แต่ยังช่วยเตือนให้คุณเห็นว่าแม้ในวันที่ยากลำบากชีวิตก็ยังมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอ 3. เปลี่ยนมุมมองในสถานการณ์ลบ เมื่อเจออุปสรรคในชีวิตลองตั้งคำถามที่ช่วยเปลี่ยนมุมมองเช่น ฉันจะเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ หรือสิ่งนี้จะช่วยให้ฉันเติบโตอย่างไร ทุกปัญหามักซ่อนโอกาสบางอย่างไว้เสมอการเปลี่ยนความคิดจากทำไมต้องเป็นฉัน เป็นสิ่งนี้มาสอนอะไรฉัน จะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ได้ดีขึ้น และก้าวผ่านมันไปด้วยความเข้มแข็ง 4. ล้อมรอบตัวเองด้วยพลังงานเชิงบวก สภาพแวดล้อมมีผลต่ออารมณ์และความคิดของเราอย่างมากลองอยู่ใกล้คนที่ส่งเสริมและสร้างแรงบันดาลใจให้คุณเช่นเพื่อนที่มองโลกในแง่ดี หรือคนที่ชอบให้กำลังใจหลีกเลี่ยงคนหรือสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่เพราะสิ่งเหล่านั้นอาจดูดพลังบวกของคุณไปโดยไม่รู้ตัว 5. ฝึกพูดเชิงบวกกับตัวเอง Self Talk คำพูดที่เราบอกกับตัวเองมีอิทธิพลต่อความรู้สึกและการกระทำลองเปลี่ยนคำพูดลบเช่น ฉันทำไม่ได้ เป็นฉันจะลองดูอีกครั้ง หรือมันอาจยากแต่ฉันจะผ่านมันไปได้ การพูดกับตัวเองในแง่ดีช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและความหวังให้คุณพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทาย 6. สร้างกิจวัตรเพื่อสุขภาพที่ดี ร่างกายที่แข็งแรงช่วยให้จิตใจเข้มแข็งขึ้นด้วยการออกกำลังกายเช่นเดินวิ่งหรือเล่นโยคะไม่เพียงแค่ทำให้สุขภาพดี แต่ยังช่วยลดความเครียดและกระตุ้นสารเคมีแห่งความสุขในสมองการพักผ่อนที่เพียงพอ และการทานอาหารที่มีประโยชน์ก็มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความคิดเชิงบวกเช่นกัน 7. เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นกับดักทางความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีแทนที่จะมองความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงกดดันลองมองเป็นแรงบันดาลใจเป้าหมายของคุณคือการเป็นตัวเองที่ดีที่สุดไม่ใช่การเอาชนะใคร 8. ฝึกทำสมาธิหรือโยคะ การทำสมาธิช่วยให้คุณปลดปล่อยความเครียดและทำให้จิตใจสงบใช้เวลาเพียง 5-10 นาทีต่อวันหลับตาและโฟกัสที่ลมหายใจของคุณการฝึกโยคะนอกจากจะช่วยเรื่องสุขภาพกายยังช่วยเสริมสร้างจิตใจให้เข้มแข็งทำให้คุณมองสถานการณ์ต่างๆ ด้วยความนิ่งและชัดเจน 9. ใช้พลังของการให้อภัย การให้อภัยไม่ใช่แค่การปล่อยให้คนอื่นพ้นผิด แต่เป็นการปลดปล่อยตัวคุณเองจากความเจ็บปวดการเก็บความโกรธไว้เป็นเหมือนการถือก้อนหินหนักๆที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้ยากลองเริ่มจากการให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดเล็กๆ และค่อยๆ ขยายไปถึงคนอื่น